การครับ
สาธุ สาธุสาธุสาธุอ่า
นมัสการจ้า
มาตามฝัน
ตามแนว ครับ
แนวทางได้ยินว่าหลวงพี่ฝันดี
โค้งสุดท้าย
ครับ
มันก็มันดีอยู่แต่มันบ่โดน
ฝันบ่โดน
ฝันสั้นๆคือเก่าบ่หลวงพี่
แม่น มันบ่ยาวแหม
ครับ
ฝันน้อยๆแข็งๆ
มันเพิ่นนี่ก็เขียน
ฝันจักสิบนาทีเด้อหลวงพี่
อืม
อืม
งวดก่อนหลวงพี่ฝันว่าจั่งใดบ่ครับหลวงพี่ ขอขอเท้าความงวด
โอ้
งวดก่อนงวดวันที่สิบหก
เพิ่นว่าเพิ่นมาเขียนให้
ครับ
มาเขียนให้ใส่อั่นกระดาษเอาอยากได้เอาโลดเด้อไปเบิ่งเอาว่าซั่นไปเปิดเอา
ครับ
เปิดเอาแล้วเห็นเลขเก้าเก้าเจ็ด
อ่าเก้าเก้าเจ็ด
เก้าเก้าเจ็ด
ฝันมาตัดออกเก้าเก้าเก้าเจ็ดหกหกพันว่าเอาพันว่าเอาเก้า
เริ่ม ก็บ่บ่เก้าหก
เก้าหก
อืม
อ่าเริ่มตัวเดียว
โอ้อย่าไปแต่เข้าสามตัวเนาะหลวงพี่เนาะ
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันแตกสามตัวเนาะ
อืม
อันเก้าเก้านี่หกหกนี่สิมักเป็นเก้าหกเนาะ
อืม
อืม
เลข
อืม
เริ่ม
แปลกอยู่ดิ
เหยียบแต้มเดียวเนาะหลวงพี่เนาะเหยียบเป็นเข่าสามตัว
เต็มเดียว มันมาย้ำอยู่ขึ้นสองอีกว่ามาเขียนให้เก้าเจ็ดอีกมันโอ้ย
อืม อืม แต้มหนึ่ง
บังเนาะ
เต็มเดียวนึงบางโอ้ซื้อบ่ถือเนาะ
บาทนี่งวดวันที่หนึ่งว่าฝันคักฝันมาขึ้นนี่บ่ครับหลวงพี่
มันได้สองสาม
สองสามขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
ฝันว่าอย่างไรบาดนี้ครับหลวงพี่
มัน มันว่าไปคือต้องไปเที่ยวกับเรานี่ล่ะแต่แล้วคู่
กับพระครู
ไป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 ย่างไก่บ้านบ้านล่างบัดนี้บ้านล่างคือบ้านล่างเก่าๆสมัยเก่า
ครับ
โอ้อันนี้เฮ็ด
อืม ครับ
ขึ้นไปไปเลยเลี้ยวไปเลี้ยวไปเห็น เห็นเลข
อันนี้สองอ่ะ
สามตัวอยู่อยู่แผ่นนั่นไม้กันบ้านล่างเก่าๆนั่น
ครับ
สามตัวเขียนไว้หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสองแต่บ่มีทับเด้
บ่มีบ่ได้ถือมานำบ่
โคโลตัวเดียว
มันคงรู้ตัวเดียวสามตัวเดียวสามตัวนั่นล่ะ
เดี๋ยวแม่นวลสิเขียนเอา
หนึ่งห้าสอง
สามตัวโคโลหนึ่งห้าสอง
เอาเขียนเอาไหม
มันก็ฟันบ่โดนว่า
ฟันซ้ำนี่บ่หลวงพี่
ทำนี่แหมไปกับเราล่ะไปไปไปเฮียนห้างเป็นบ้านร้างเก่าๆนั่นล่ะก็เลยเห็นเลขอยู่อยู่อยู่แผ่นแป้นนั่นน่ะที่เขาเจ้าเขียนไว้จักผู้ใดผู้เขียน
หนึ่งห้าสอง
ซึ่ง หนึ่งห้าสองมันเจ้าของเพิ่นก็ได้ผู้เขียนไว้ให้
ครับ
บ้านร้างดิบ้านร้างโอ้เก่า
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสองสามตัว
เท่านั้น
ก็นี่แหล้ว
ชุดเดียว
ชุดเดียวครับ
เขียนใส่แป้นไว้
เขียนใส่แป้นกันแบบไป
อืม
เชิงชายคือจั่งนี้ล่ะเป็นบ้านเลขที่เพิ่นนั่นล่ะติเพิ่นสิเขียนไว้
เพิ่นนี่เพิ่นผู้ใด
ผมบ่รู้คือกันอยู่ในฝันจักแม่นผู้ใดบุ
อยากรู้ว่าเพิ่นนี่นะ
บ้านร้าง เพิ่นก็เจ้าของเพิ่นตั่ว
เออ
เจ้าของบ้านล่าง
เจ้าของบ้านร้างตั่ว ก็เขียนไว้ให้เนาะหนึ่งห้าสองแต่บ่มีทับนะ
อ่า
อันมีทับก็สิไคอยู่
ในฝัน
อยู่ในฝันน่ะอันนี้มันมีอยู่หนึ่งห้าสอง คู่เดียวหนึ่งแหม
เน้นตัวใดหลวงพี่ หลวงพี่มักตัวใด
ห้าสองกับนี่ล่ะห้าสองกับสองหนึ่งนั่นล่ะสองหนึ่งหนึ่งสองนี่
โอ้มักห้าสองกับสองหนึ่ง
สองหนึ่งมันไปลาวแล้วเด้หลวงพี่
เออไปลาวก็สิมาไทย
<laughs>
มาไทยล่ะบัดนี้
หนึ่งห้าสอง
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 เดียว ลูกเดียว
ที่เขียนไปไว้ทางนี้
ขอขอ เล่าความฝันอีกจากรอบนะครับหลวงพี่ หลวงพี่ฝันว่าจั่งใดก่อนครับ ยังบ่ทันเข้าใจคักอยู่
นี่เด้มันสี แบบนี้
ฝันว่า
ซื้อใหม่ดิ
ไปเที่ยวกับเลากับแม่ครัว
อ่าพระครู
ไปก็ไปไปพ้อบ้านร้างอยู่กลางป่า
อ่า
บัดนี้ เหลียวว่าสิขึ้นไปก็เหลียวเหลียวเบิ่งเลาะไปเลาะมาเลยเห็นเลขนะ
อ่า
เลขเพิ่นเขียนไว้ให้สามตัว
เพิ่นเพิ่นนี่จักแม่นไผ
ยังว่ามันเป็นสีคือกัน
บ่รู้คือกัน
บ้านนี่จักแม่นบ้านไผก็บ่รู้
อันใดเอา
บ้านร้างสมัย
ครับ
ทางใด
เก่า บัดเลยเหลียวไปเห็นเลข
กะแม่นวลก็เอาทางนี้ดิล่ะ
อยู่นั่นเพิ่นเขียนไว้หนึ่งห้าสองนะ
นี่แหมโอ๊ย
ครับ
ก็เลยเห็นเลขหนึ่งห้าสอง
นี่แหม
แต่บ่มีทับนี่สิเลขสามตัวซื่อ
อืม
เพิ่นเขียนให้ไว้ให้
ชัดเจนบ่ครับ
ชัดเจน ชัดเจนอยู่หนึ่งห้าสอง
เป็นตัวแดงๆบ่เป็นจั่งใด
เขียนตัวสีดำเขียนไว้แป้นนะ
อืม บ่ได้ยินเสียงแต่ว่าเราเหลียวไป
คือจังเอาขีดทันไฟเขียนนี่ติ
นั่นล่ะคือเอาตรงขีดไฟสมัยตะกี้น่ะ
อืม
เขียนไว้ให้ หนึ่งห้าสอง
ตัวเดียวเท่านี้
ตอนนี้ครับ
ตัวเดียวโคโลเลย
คันฝันยาวๆก็สิไคอยู่
ครับ
<laughs>
มายามใดหลวงพี่ก็ฝันน้อยๆสั้นๆเนาะครับ
น้อย
น้อยน้อยแผ่นแผ่น
น้อยๆนี่ล่ะ จั่งบ่ยาว
น้อยๆแค้นๆ ไม่รู้
หนึ่งห้าสอง
คิดคิดมักบ่ล่ะครับ ฝันจั่งซั้น
ไปขึ้นมักอยู่
ตัวใดหลวงพี่ขันสิพันคุณพัน
<laughs> สามตัวนั่นล่ะ
สามตัวเลยบ่
อืม
<laughs> สามตัว
สามตัวตัวใดจ้า
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสอง พันคูณพัน
โอ้ หลวงพี่
สองตัวว่ามีตัวมากบ่หลวงพี่
สองตัวก็มักอันหานี่ละ ห้าสองกับสิบสองนี่ละ
ห้าสองกับหนึ่งสอง
พันคุณพันบ่ครับหลวงพี่
แสดงว่าหลวงพี่จัดหนักอยู่ตัวนี้
ซื้อไปซื้อมาไว้ใบนี้
เอ
ว่า
อหยิบจับมาแล้วตัว
ไปร้อยเอาแล้วบ่
อะไร
นี้
ร้อยมาไว้แล้วที
ครับ
ร้อยตัวไหนครับร้อยตัวไหน
ไปแล้ว หนึ่งห้าสอง
หนึ่งหาสองคือบ่ค่อยเถี่ย
หนึ่งห้าสอง
อย่าซ้ำอย่าซ้ำเว้าแห้งๆ
อืม
หนึ่งห้าสอง
เออเห็นพี่น้องเพิ่นได้ยินนำแน่เนี่ย
หนึ่งห้าสองกับตัวกลับมันล่ะ
ครับ หนึ่งหาสอง
ครับ
กับสองหาหนึ่ง
ร้อย ร้อยไม่ไหวแล้ว
ไว้แล้ว
เอาจับให้ในบัดนี้ครับหลวงพี่เอาตั้งไว้จังซี่ละ
นี่แล้วหนึ่งห้าสอง
อืม
ร้อยแล้ว
ฝันหน่อยๆแข็งๆ
ร้อยแล้วร้อยแล้ว
ตามเคยหลวงพี่
หลวงพี่นี่รถฝันแม่นคือกันเด้อพี่น้อง
หนึ่งห้าสองสองห้าหนึ่งห้าสองหนึ่งห้า สองหนึ่ง
เอา
ยับมือขึ้นอีกนิดนึงเนี่ย
ด้านออกตัวนี้
หืมตัวไหน ตัวไหนหลวงพี่
สองแห้งแน่หลวงพี่
ตัวนี้บ่
นี่ละตัวนี้
ตัวไหน
เออ
เบ้าน้ำ
ฮะ
หนึ่งสองนี่ละ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองหนึ่งสองสองหนึ่ง
ของหนึ่งหนึ่งสองนี่ละ
แต่มันออกหนึ่งสอง
เบ้าคอยเว้ยเพิ่นบ่ได้ยิน
พันคูณพันบ่หลวงพี่
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับ หลวงพี่เพิ่นบ่เว้าแฮง บ่เว้าหลาย
ซึ่ง บ่ค่อยสบายเห็นไหมฮะ
อืมงวดเมื่อกี้นี่ให้เก้าเก้าเจ็ด
ออก
โอ้ยสิเห็น
หก
ออก
หน้า
หก เก้า
ออกหกเก้าหก เหยียบ ขามันยิ่งนี่นกนี่แตกเอ่อขนแตกโพ
ตีลังกา
พากันนั่งรุ่นด้วย
<laughs>
ตกใจเบิดโอ้สามตัวแตกแล้วบ่วะ
เออ
น้อยเดียวเนาะ
หมดที่ได้น้อยเดียวนึง ว่าได้บ่พลาด
บ่พลาดเด้อพี่น้องบ่
อ่
โอ้งวดนี้
พลาดเด้อ
าวันนี้บ่พลาด
หลวงพี่ว่าบ่พลาดว่าซั่น
มั่นใจตัวใดก่อนหลวงพี่
สามตัวนี่ละอ่าหนึ่งห้าสองสองตัวก็สิบสองกับห้าสอง
ตัวเน้นหนัก พันคูณพัน
อันนี้ตัวหนัก
หนึ่งพฤศจิกาหกแปดเด้อพี่น้อง
มันสิมาออกงวดนี่ว่า
เอาอยากเวียงหน่อยนะครับพระอาจารย์
เอาเนี่ยไว้ทั้งคน
เห็นบ่
เออเอานะครับขึ้นสูงแล้วเห็นเห็นจะเห็นหน้า
ทางของ
เห็นแต่ดังก็ซื้อดอก
จะเห็นแต่ดัง
เอาหน้าออกนี่ดังมากหลวงพี่
เอาแคบแคบ แคบหน้าจอนะครับหลวงพี่เลือดฟันแม่นเด้อครับพี่น้อง หลวงพี่เลือดฟันแม่นอยู่เด้อ
เห็นว่างวดนั้นเราบอกสิบสองออกสิบสองตรงนี้
หลวงพี่ไปเห็นเลขเห็นตัวใดก็ครับหลวงพี่
หนึ่งห้าสอง
เพิ่นเขียนไว้ตัวสีใดครับ
สีดำ
สีดำ หนึ่งห้าสอง
แม่นครับ หนึ่งห้าสอง
ครับหลวงพี่มักตัวใดบัดนี้
เพิ่น
ตัวมักตัวชอบของหลวงพี่
มัก
สี่นะครับ
งมหน่อยทนหน่อย
นี่ครับสองตัวนี่ละ
ตัวไหนว่าน้ำเนี่ย
หนึ่งสองห้าสอง
หนึ่งสองห้าสอง
ครับ
สามตัวเลยจ้า
เลขสามตัวก็หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสอง
ครับ
เอาตามนั้นนะครับ
นี่ละ
พี่น้องหนึ่งพฤศจิกายนนะครับ
พันคูณพันสิ
บ่หลาย ไม่หลายตัว
อืม